สวัสดีครับผม วันนี้มีตัวยันมาร์ สามสิบเก้า แรงนะครับผมมานำเสนอนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าหก นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถประกอบไปด้วยตัวชุดดันหน้าผานหลังนะครับตัวนี้ ถ้าสนใจโรตารี่ก็มีให้นะครับผม สภาพสวยๆครับ สีสันเดิมๆครับตัวนี้ ระบบใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเอาโรตารี่ด้วยก็อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับผม สนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด เก้า นะครับผม สภาพสวยๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม ถ้ายังไงก็แวะเข้ามาชมได้นะครับผม สวัสดีครับ